สวัสดีครับEP นี้นะครับก็ EP 266 นะครับเราก็พาเพื่อนๆมาดู งานที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเป็นงาน ฟาสาดทีนี้ ด้านบนเนี่ยเสร็จแล้วแต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็ทำกันสาดด้วยนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆ ทีนี้งานกันสาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอปัญหาเรื่องน้ำมันจะรั่วลงมาใต้กันสาดถ้าเป็นงานคอมโพสิตนะส่วนใหญ่จะเจอปัญหาน้ำรั่วลงมา ใต้กันสาดแล้วก็ซึมเข้าไปที่ผนังปูนนะครับ ร้านที่แล้วที่เราทำไปเราก็แก้ปัญหาเรื่อง น้ำรั่วนะครับพอดีสาขานี้ สวัสดีครับหนึ่งท่านพอดีสาขานี้ก็มีกันสาดเหมือนกันนะครับแต่ว่ายาวกว่า แต่ว่าความกว้างนี่ก็กว้างกว่านะครับ20กว่าเมตรก็เลยเอามาไลฟ์สดให้เป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันเผื่อเพื่อนๆกำลังจะทำแล้วกันนะเดี๋ยวเนี่ยจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวสลับกล้องนิดนึง โอเคตามมาดูกันเลย อันนี้อยู่ที่หน้าหอการค้านะครับ ร้านที่นี่ นะครับตัวงานก็เป็นงานลักษณะงานชนชิดด้านบนเป็นชนชิดนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นกันสาดแล้วก็เว้นร่องนะครับฉีดซิลิโคน ทีนี้ตัวลักษณะงานแบบนี้ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหานะครับเพื่อนๆน้ำเนี่ย มันจะรั่วเข้ามาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยทั้งแนวเลย นะครับถ้าไม่มี flashing อยู่ด้านในเนี่ย flashing อยู่ด้านใน เห็นไหมฮะ flashing อยู่ด้านใน แต่ทีนี้มี flashing เนี่ยผมก็ยังไม่ไว้ใจผมก็จะมีเทปกันน้ำล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เผื่อว่ามันจะมีปัญหาน้ำรั่วตรงรอยต่อตรงเนี้ยนะครับทีเนี้ยตัว คอมโพสิตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำนะก็ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นว่าให้ใช้แผ่นเดียวแล้วก็ขึ้นไปพับไปข้างบนมันจะได้ประหยัดนะครับ <coughs> แต่ถ้าเกิดว่ามันแผ่นหนึ่งมัน2เมตร40 2เมตร50อะแต่ถ้ามันไม่พอ ก็มันจะต้องมีรอยต่อตรงนี้ก็ทำเป็นขยักตรงนี้อันนี้สุดแล้วแต่นะแต่ว่าเวลาผมทำงานผมแนะนำว่าใช้ชิ้นเดียวเลยดีกว่ายาวๆอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ส่วนเหลือพับข้างหน้าแล้วก็ข้างบนก็ยิงน็อตเอาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรางนะครับรางทั้งหมดก็26เมตรรางก็ใช้สแตนเลส 2B นะครับพับเป็นราง ส่วนตัวแบบนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแบบที่ผมเขียนเอาไว้ ก็เร่งงานนี้เร่งมากก็คือ ตัวแบบนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า ก็คือด้านนี้เป็นคอมโพสิต พับขึ้นมาข้างบนนะครับอันนี้คือด้านหน้าเห็นไหมฮะด้านหน้าคอมโพสิตพับขึ้นมาข้างบนเสร็จยิงน็อตยังไม่เราไม่ได้ยิงนะฮะเราเว้นไว้ก่อนแล้วก็ตัวรางตรงนี้เราผ่าเหล็กช่วงนี้ทิ้งนะครับแล้วก็วางแนวรางไว้เลย30เซน เวลาผมวางแนวรางเนี่ยเวลาผมวัดเนี่ยผมจะวัดทุกช่วงเลยนะเพื่อนๆก็คือวัดทุกเหล็กเหล็กทุกชิ้นเนี่ยผมวัดทุกชิ้นเลยว่าร่องเนี่ยมันเท่ากันไหม ซึ่งผมวางไว้30เซนแต่ทีเนี้ย เวลาผมตัดเนี่ยผมจะให้ทีมงานผมมาตัดเผื่อไว้หน่อยเซนนึงแล้วก็เหล็กตัวเนี้ยก็ขยับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กรับราง อันนี้เป็นรางเห็นไหมฮะรางสแตนเลสส่วนตัวเนี้ยเป็นเมทัลชีท นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็ยิงน็อตตรงนี้แล้วก็ปลายเนี่ยยื่นออกมาที่รางนะครับส่วนรางชุดนี้จะมีท่อซ้ายท่อสองด้านซ้ายขวา ก็ทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆเป็นสแตนเลส ทีนี้ตัวท่อชุดนี้สองท่อซ้ายขวาเนี่ย ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดจะทำเนี่ยคือต้องคิดต่อว่าน้ำจะไปทางไหนอย่างงานเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะไปที่เขาเรียกว่าเสาซ้ายกับเสาขวา เห็นไหมฮะเพื่อนๆด้านนู้นก็จะมีเสาอีกต้นหนึ่ง เห็นไหมอันเนี้ยท่อของผมเนี่ย ท่อน้ำเนี่ยท่อระบายน้ำฝนเนี่ยก็คือจะลงเสาตัวนี้เลย แล้วก็เอียงลงนะครับแล้วก็ลงไปที่พื้นนะครับโอเค ก็ประมาณนี้งานด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่จะฝังดาวไลท์ไว้ด้านล่างหรือจะไม่ฝังก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสายไฟเนี่ยต้องเดินมาทิ้งเอาไว้ เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวนี้จะมีเสาสองข้างเสาตัวนี้จะมีไฟ LED อยู่ที่กึ่งกลางเสา เหมือนกับเป็นไฟตกแต่งเนี่ยไฟตรงเนี้ยจุดนี้มีไฟเห็นไหมฮะ สองงานเวลาผมทำงานผมก็จะปริ้นภาพใหญ่มา แบบนี้ เอาไว้หน้างานนะครับเผื่อเวลา ผู้รับเหมาคุยกันช่างคุยกันก็คือดูภาพนี้ภาพเดียวมันก็ทำงานได้เลยเห็นไหมฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงโอเคดูของจริงเลยเพื่อนๆอ้าวไอ้โต๊ะ ถือหน่อยไปขึ้นแมงบน อ้าว ฮึบ อ่ะถือตรงๆไว้ก่อนนะ ถือ สาดส่องไปก่อน โอ้ยหนาวเว้ย อ่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ปึ๊บมันเหยียบแล้วมันจะถล่มลงมาไหมเนี่ยอ่ะ เนี่ยรางเราก็ฝังไว้ตรงนี้แล้วก็มาเกยที่ตัวนี้ เห็นไหมฮะ ปิดที่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแนวท้องราง ยาวไปสุดนู่นเลย ร้อนมากเพื่อนๆวันนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาที่ทำไปเนี่ยที่ลูกค้าบอกอ่ะลูกค้าก็มีหลายสาขาแหละแต่ว่าที่เจอเนี่ย เขาก็บอกว่าน้ำจะเข้าไปข้างในและน้ำก็จะรั่ว นะครับแต่ว่าเวลาเราทำเราก็พยายาม ปิดให้มันมิดๆอ่ะปิด ก็เผื่อเพื่อนๆกำลังจะทำก็นะครับปรึกษาได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ค่อยๆย่องไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูด้านนี้ ส่วนตัวลอนด้านนี้นะครับ ก็หลังๆลูกค้าจะนิยมใช้ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเมทัลชีต แต่ว่าเป็นเขาเรียกลอน spandrel ก็คือเป็นลอนที่มัน มีลิ้นเสียบแล้วมันไม่เห็นหัวน็อต ก็ราคาก็จะแพงกว่าลอนธรรมดาหน่อยนึงแต่ผมว่ามันสวยงามกว่าลอนปกตินะ มันจะดูเป็นเหมือนเป็นระแนงไปเลย เห็นไหมฮะ แล้วก็หัวน็อตจะไม่เห็นเลย เห็นไหมเพื่อนๆไม่มีหัวน็อต ราคาก็ไม่แพงถ้าเกิดว่า เพื่อนๆจะทำก็ไอรอนตัวนี้ก็ทัก LINE มาผมได้เดี๋ยวผมส่งพิกัดให้ บอกขนาดไปแล้วก็ เดี๋ยวเขามาส่งให้จะมีค่ารถมีอะไรก็คุยกันเองแล้วกัน แน่นแบบนี้น้ำไม่รั่วแล้วครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเจอบ่อยเมื่อก่อนที่ผมทำงาน ฟาสาดแรกๆอ่ะคือมันไม่ค่อยมีใครเขาคิดเรื่องรางน้ำกันก็คือเอาแค่พอผ่านเอาแค่แล้วลูกค้าเขาก็ไม่คิดถึงเรื่องน้ำเขาคิดแค่ว่า ทำให้มันสวยพอแต่พอมันสวยแล้วมันใช้ไม่ได้น้ำมันรั่ว หลังๆลูกค้าก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นก็คือ ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นว่ารั่วสวยแล้วต้องน้ำไม่รั่วด้วย ผมก็เลยแนะนำลูกค้าไปเรื่อยๆว่าทำลักษณะแบบนี้ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ดูคลิปที่ผ่านๆมาดูคลิปผมก็เก็บข้อมูลนี่แหละก็คือ ก็เหมือนกับจะมีข้อมูลมาเบื้องต้นเวลาคุยงานก็จะคุยง่ายนะครับก็ลองดูนะครับคลิปนี้เผื่อเป็นประโยชน์แล้วกันก็เรื่องรางน้ำก็ใช้สแตนเลส 2B เกรด304ไปเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับไม่ไหวแล้วแดดร้อนโอเคไปแล้วครับ